เบิ่งดูอีห่านี่แหม
เออ
จะแม่นนิสัยบ่ดี เคียดให้ผู้ใดก็โพสต์ด่าโพสต์แซะเขาอยู่บ่ปานนั้น
เออ
โอ้ย เป็นหยังคือบ่เก็บไว้ในใจ
เนาะ
ความบ่ดีเว้าออกไปแล้วมันเอาคืนบ่ได้เด้นี่
แม่นตั๊ว อีหลีหั่นล่ะแม่จง แม่นความเจ้าเว้าหั่นล่ะ
ข้อยโลดซังซังคนนิสัยจังซี้
ใจคนเฮานี่ เปรียบเสมือนกับการตอกตะปูนี่ใส่ไม้
เออ
แม่นสิใส่ค้อนถอนขึ้นมาได้ ร่องรอยความเจ็บปวดมันก็คือเก่า
แม่น
มันบ่เป็นตาว่าให้ผู้ใดได้แม่จง เนาะ
เออ ข้อยก็ว่าคือเจ้านั่นแหละ มันก็เป็นแผลอยู่ในใจนั่นล่ะ
เออ แต่อีปอบทางมันเป็นตาซังอีหลีหั่นล่ะ หาโพสต์เว้าให้แต่ผู้นั้นผู้นี้ โพสต์ด่าผู้นั้นผู้นี้ เป็นตาซังคักกะยังว่า ปล่อยมันโลด
โอ้ย ปานนั้นล่ะ สอนเฮาอย่างดิบอย่างดี อีห่านี่ก็เป็นตาซังคือเขาว่าอีหลีนั่นล่ะ
ฮัลโหลแม่ เออ ก็อยู่กับอีพ่อนี่แหละ ครับ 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 แล้วโทรมาเจ้าเมื่อเจ้าอีกล่ะ ยามใดสิกลับบ้านเนี่ยดิ
เออ แต่จะโทรมาจ่มล่ะ
ผิดกันยามใดนี่ยากแต่ข่อยเว้ย เจ้านี่ก็คือกัน คือสิย้านคักเนาะ ย้านอีแม่ ผิดกันยามใดบ่เคยเห็นว่าสิมีเสียงมีหยังจักกับเราจักคำ
บ่ได้ย้าน แต่กูนี่มีสมอง
ว่า
มึงเคยได้อ่านตำราพิชัยสงครามของซุนวูบ่
อีหยังอีก
รู้เขา รู้เรา รบ 100 ครั้ง ชนะ 100 ครั้ง กูนี่สิบ่มีวันรบเด็ดขาดกับสงครามที่กูบ่มีวันชนะ
ฮะ
เคยเห็นผู้ใดเอาชนะเมียได้จักคนบ่ นั่นล่ะคือสาเหตุที่กูบ่เถียงแม่มึง
พ่อใหญ่ฮิโนะ
อิหยัง
อันให้ถามแหน่ เขาเจ้าว่าเจ้าย้านเมีย แม่นอีหลีบ่
โอ้ย เราไปย้านตายยังซ้ำเมีย
อีหลีนี่
เกิดมาเป็นคนใหญ่ปานนี้ไปย้านซ้ำพอส่ำนั้นบ่
โอ้ย เว้าคือสิดอก
โอ้ย เนาะ สิว่าจั่งใดเนาะ เมียนี่ มันมีหยังให้ย้านเนาะ
ว่า
ตูอย่าไปคิดจั่งซั้นแหม เฮาสิบอกเด้อ มันมีอยู่สามข้อที่ตูต้องปฏิบัติ คันตูย้านเมียได้ คันตูเป็นคนย้านเมียน่ะ เออ หนึ่ง อย่าไปขอเงินนำเมีย สอง อย่าไปเฮ็ดอาหารให้เขากิน อย่าไปเฮ็ดแนวอยากให้กิน อย่าไปเฮ็ดกับข้าวให้เขากิน
ว่า
สามนี่ อย่าไปบายนมเขา นั่นล่ะ คนย้านเมียสิเป็นจั่งซั้นล่ะ อย่าไปเฮ็ด
โอ้
เข้าใจบ่
เข้าใจ
เดี๋ยว แล้ว เดี๋ยว
อิหยังอีก
โทรศัพท์มา ฮัลโหล เออ เราสิไปหาไปนี่ล่ะ อยู่ไสล่ะ โอ้ บ่ ได้หลายจะบ่ล่ะ พอแล้วบ่
อ๋อ
เออ ก็ไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เออ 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 ครับ ครับ ครับ
โทรมา
ฮัลโหล เออ เอา ข้อยบ่ได้ลัก โอ้ย อันไหนก็สิว่าแต่ข่อยเนาะ ข้อยบ่ได้เอา มันไปหลงไว้หม่องอื่นบ่ โอ้ย เนี่ย เว้าจั่งใดก็บ่เชื่อ เอา เท่านี้ล่ะ ข้อยขี้คร้านเว้า เว้าจั่งใดเจ้าก็บ่เชื่อข้อยดอก
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้อีพ่อ
แม่มึงแหล้วมาตั๋วกูลักเงินแหม
แล้วเจ้าได้เอาไปบ่บาดนี้
บ่
เจ้าก็เฮ็ดให้ลาวบ่เชื่อใจ อีแม่ลาวก็ระแวงเจ้าเป็นธรรมดาล่ะพ่อเอ้ย
กูสิเฮ็ดอิหยังให้ลาวบ่เชื่อใจกะด้อกะเดี้ยแท้ ถ้าคันผัดได้กันมานี่กูเฮ็ดความผิดกับลาวนี่แค่สองเทื่อเท่านั้นเด้
เอ้า คือสิว่าส่ำนั้นเนาะบาดนี้เนาะ อิหยังแหน่จั่งสิว่าจั่งซั้น
ผิดแล้วก็ผิดอีก
ฮะ ผิดแล้วก็ผิดอีก เฮ้ย
กูนี่แหละเอาไป มึงอย่าบอกลาวเด้อ เดี๋ยวกูปันให้ใช้
เฮ้อ
เออ พ่อว่า
อิหยัง
มื้ออื่นเช้านั่นเจ้าขับรถพาข้อยไปวัดนี่เด้อ วัดป่านี่เด้อ กู
กูสิไปได้ไปดีแท้ ไปวัดไปวาแหม
โอ้ย อาจารย์วัดนั้นเพิ่นดังคือหยัง ข้อยอยากไปเฮ็ดบุญ
เจ้าอยากไปเฮ็ดบุญ ได้บุญมันเนาะ
เออ
โอ้ย เจ้าอยากได้บุญน่ะบ่ยากจักเม็ด
เฮ็ดจั่งใด
เจ้าเซาเว้าพื้นคนกับเซาด่าผัว เจ้าก็ได้บุญแล้ว
เซาเว้าพื้นคนกับเซาด่าผัว
เออ แม่นนั่นตั๊ว ไปวัดเด้อ ไปเว้าพื้นผู้นั่น ห่อแนวกินมาหน่อย ผู้นี้ห่อแนวกินมาหลาย ยามขากลับมาก็ซ้อมตีนซ้อมมือกัน ผู้นั่นเอาหน่อย ผู้นี้เอาหลาย ซ้อมฮอดคำเข้าหลวงพ่อ เฮ้ย
เว้ย น่ะ เซาเล่นซะก่อนนี่ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ถ่ายคลิปไว้ก่อนเลยนะ
โอ้ ถ่ายคลิปบ่
เออ นี่ เอา ซั่น ถ่ายคลิปซะก่อนนี่
คันถ่ายคลิปแม่นบ่
เออ
อันอ้าย ให้ข้อยถามแหน่
ว่า
ระหว่างมีเงินกับมีสมองนี่ เจ้าสิเลือกหยัง
โอ้ คันแม่นโตเนี่ย โตสิเลือกเอาหยังซั่น
คันเป็นผมนี่ติ ก็เลือกมีเงินพู้นแหล้วเนาะ
บ่ แต่ถ้ามันอ้ายเด้อ อ้ายเลือกเอาสมองดีกว่าว่ะ เพราะว่าเป็นหยังติ มีสมองนี่คิดหาเงินก็คิดหาได้เด้
มันก็ธรรมดาแล้วคนเฮานี่เนาะ ก็ต้องเลือกสิ่งที่เจ้าของขาดหายตั๊ว
ฮะ อันมึงเว้าอยู่นี่ว่ากูบ่มีสมองบ่เดี๋ยวนี้
ก็คิดเอา ใหญ่แล้ว
เออ
ไสกูบอกให้มาเสียหญ้าหั่นฮะ
เด้
โอ้ย ได้สมองหมาดิ้นตายนี่ กูไปเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ผมหัวกะตื่น
โอ้ย ใส่ให้มาเสียหญ้า จะมาดำบ่แดงเนาะ มานอนอยู่จั่งใด เฮ้ย กูคือมาซังเถอะเนาะ กูคือมาคันแข้ว
โอ้ย เจ้าก็สิจ่มเลยเถาะยาย
เอ้า จ่มกูบ่ได้เสียภาษีนี่ล่ะ
นั่นแล้ว เอา จ่มก็บ่ได้เสียภาษี
เออ ไปแม่ ไปหาฟ้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มานั่งตายหยังอยู่นี่ เฮ้ย โพดซะ
บ่ได้เงินข่อยบ่ปากเด้อ
เป็นอีหยังเดี๋ยวนี้แม่
โอ้ย ซังอีอันพินอยู่ตลาดนั่น
เป็นอีหยังอีก
เฮ้ย เฮาย่างกายไปแล้วเว้าพื้นเฮาแงบแงบอยู่ เฮาบ่ซื้อของนำหั่น จะซังคัก อันซุมื้อซุเว็นคันเฮาซื้อน่ะเว้านำเฮาดีว่าซั่น
เฮ้ยเนาะ
คันเฮาบ่ซื้อนำเลย เอ๊ะ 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 ที่ไปจอดรถขวางหน้าร้านเด้ ไปจอดหม่องอื่น อันเว้าให้เฮาแงกแงกแงก เฮ้ย หนางว่าจังว่ามันเกี่ยวโลด
เอ้า โอ้ย แม่เอ้ย อย่าไปสนคำคนดอก เขาเจ้าสิเว้าให้เฮาเสียเสียหายหายก็ปล่อยเขาเจ้าเว้าไป มันเคลมประกันบ่ได้ดอก
นั่นแหล้ว หึ มันเคลมประกันบ่ได้
แม่น
เอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ย
มาแต่ไสเดี๋ยวนี้แม่
โอ้ย ย่างมันมาซื้อกับข้าวแล้วก็กายร้านอีแดงแม่ ป๊าด คนพี่น้องเขามาตั้งแต่อันเที่ยวมาเยี่ยมยามพ่อยามแม่แม่ ซื้อรถใหม่มาแม่ เอิ้นเฮาไป ยาย ยาย แม่มาเบิ่งอันนี้ก่อน อันลูกหลานออกรถมาจะมักสีนี้บ่นี่ จะเป็นอยากให้เฮาเบิ่งคัก
โอ้ย
เฮ้ย นั่นล่ะว่า อันยามใดเจ้าสิซื้อมาขี่ยาย เบิ่งแน่นี่ ลูกหลานเขาออกมานี่ สะออนบ่ ว่า เออ
โอ้ย แม่เอ้ย อย่าไปสนใจเรื่องไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าหลายๆ สนใจไปก็บ่มีหยังดีขึ้นดอก เจ้าอยู่ฝ่ายทะเบียนราษฎร์บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
นั่นแหล้ว ฮะ
เออ อ้าย ผมถามแหน่
ว่า
เป็นหยังคำนำหน้าคนอีสานนี่ คือขึ้นต้นว่าอีฮะ คันว่าพ่อนี่กะอีพ่อ คันว่าแม่นี่กะอีแม่ คันเมียเด้ซั้น
อีปอบ
ฮะ อีปอบ เออ เอ้ย แม่นอยู่ซั่นบ่อีปอบอะ โอ้ย
โอ้ เป่าได้แนวแก้เลยเว้ย ได้การแล้ววะ
พ่อ ให้ถามแหน่
อิหยัง
มื้อคืนนี่เป็นอีหยังกันกับอีแม่คือพากันเว้ากันเสียงดัง
โอ้ย ลาวเว้าบ่เซาแหม กูต่อดูหลาย กูใจฮ้าย กูก็บีบคอเพิ่นซะ ฮ้องเก็บมาฮ้องอยู่แยกๆ อยู่ นี่สมน้ำหน้าบ่วะ
โอ้ย อีพ่อ เป็นหยังเจ้าจึงไปเฮ็ดลาวจังซั่น อีแม่ลาวเป็นแม่ญิง ลาวบ่สู้แฮงผู้ชาย เจ้าอย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าจำไว้
ก็ย้อนว่ามันบ่มีแฮงหั่นล่ะ มันจั่งได้ใช้กูบีบแข้งบีบขาให้มันน่ะ คันแข้วมันว่า มึงบอกมันได้บัดนี้เด้อ อย่ามันจ่มอีกเด้อบัดนี้ บัดนี้กูเหยียบก้านคอมันเลยเด้อบัดนี้ โอ้ย จะแม่นฮ้อนเอ้า โอ้ย
โอ้ย คือนั่งสว่างอยู่แท้เนาะ
เออ นั่งเล่นเจ้าของ
เมียเจ้าไปไสนี่พ่อใหญ่ฮิโน่
เมียผู้ใดล่ะ
เอ้า
ผู้เก่าหรือผู้ใหม่ ผู้อยู่อเมริกาหรือผู้อยู่บ้าน
โอ้ย ก็ผู้อยู่บ้านนี่ล่ะเนาะ
บ่ <laughs> เออ คันผู้นี้นะ สิอยู่วังกะร้านเสริมสวยนี่ละ ไปหาหมู่หาพวกอยู่หั่นละ
โอ้ย มายามใดก็บ่พ้อกันจักเทื่อเนาะ
เออ
เออ เว้าแล้วก็ให้ถามแหน่เถาะ
อิหยัง
อันเจ้ามีเมียจักคนกันแน่เดี๋ยวนี้ ฮะ
ห่วย ถามจะได้จังถามจังซั่นเนาะบัดนี้เนาะ
ห่วย
โอ้ยเนาะ
เขาก็ซ่าก็ลือเนาะ พ่อใหญ่ฮิโน่เมียหลายเพิ่นว่า
มันก็หย่ากันไปเบิดละเด้ ก็ยังแต่ลาวนี่ล่ะ มีแต่เบิดก็สามคน
โอ้ ลาวเป็นผู้ที่สามบ่
บ่แล้ว มันน่ะนะผู้ที่สอง
ลาวเป็นผู้ที่สอง
เออ
โอ้ย
เอาละ เป็นตำรวจบ่
บ่แล้ว เป็นผู้ต้องหาตั๊ว
เออ เป็นอีหยังล่ะ
ถูกจับไฮโล
แม่มึงบาดนี่ ว่าจะนี่ถูกจับว่าซั่นเถาะ
แม่น
เอ้า แล้วตำรวจได้สั่งไปหาไหนเบิด คือบ่เห็นจักคน
พู้น ไปไล่คุบซุมเล่นไฮโลอยู่พู้น
อ๋อ ยังหมู่มึงอีก
บ่ทันเบิดอยู่
โอ้ เอ้า มึงมานั่งถ่าเขาอีหยังซั่น มันก็บ่หนี
เอ้า แล้วข้อยถูกจับเลยแหม สิหนีจั่งใด ถืกจับมันก็หนีได้ มันก็สิชั่วแท้ไปแน่ บ่มีผู้ใดอยู่น่ะ เจ้าน่ะบ่เข้าใจนะ ก็ยังว่าถืกจับแล้ว สิให้ข่อยหนีจั่งใด ว่าถืกจับแล้ว ถืกจับแล้ว มึงสิมาบอกให้กันหนีอยู่
เปิดศาล จับโตมันเข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านเปา ท่านเปาให้คนไปจับโตข่อยมาเฮ็ดหยัง ข่อยผิดข้อหาหยัง เป็นหยังท่านเปา คือให้คนไปจับข่อยคาพาเข้ามาแบบนี้ ท่านเปาฮู้บ่ว่าข่อยกินข้าวบ่ทันอิ่ม ทั้งผัดเผ็ดปลาไหล อ่อมปลาไหล ก้อยไข่มดแดง ยังมีตำบักหุ่งอีก ข่อยเพิ่งคุยได้คำเดียวท่านเปา ท่านเปาให้คนไปจับข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยผิดหยัง
อันเว้าอยู่นี่ โตบ่ทันฮู้ความผิดเจ้าของแม่นบ่
ข่อยบ่ฮู้
มันก็เป็นย้อนโตหั่นละ มื้อก่อนนี่ โตไปต่อยบักหุ่งเฮือนเขาเจ้าแม่นบ่ เขาเจ้ามาแจ้งความนี่
ข่อยแค่ไปต่อยบักหุ่งมาตำส่ำนี่ ถึงขั้นขนาดไปจับคุมโตข่อยคาพาเข้ามาเลยหวา ข่อยหิวข้าวท่านเปาฮู้จักบ่ ท้องฮ้องโจกโจกอยู่นี่ มาฟังเบิ่งดู
แสดงว่าโตนี่บ่ทันฮู้ความผิดเจ้าของ คือมันเป็นจั่งซี้นะ ท่านเปาสิเว้าให้ฟัง
มันเป็นจั่งใด ลองเว้ามาฟังเบิ่งดู
คือจั่งซี้ โตไปต่อยบักหุ่งเฮือนเขาแม่นบ่
แม่น ข่อยไปต่อยอีหลีบักหุ่งหั่น
ตอนโตไปต่อยบักหุ่งแล้วหั่น โตได้สังเกตเบิ่งอีหยังบ่บาดนี่
สิให้ข่อยสังเกตอีหยังท่านเปา ข่อยต่อยบักหุ่งแล้ว ข่อยก็เมือเฮือนเมือซานตั๊วเนาะ ประสาต่อยบักหุ่งซื่อๆ เฮ้ย
เอาซั่น ฟังให้ดีนะ ข้อหาที่โตต้องรับทราบนี่คือ โตไปเหยียบฝาส้วมเขาแตกแม่นบ่
ข่อยบ่ฮู้แหล้ว อาจสิแม่นก็ได้ท่านเปา เพราะตอนข่อยต่อยบักหุ่งหั่น ข่อยได้กลิ่นเหม็นๆ อยู่ แต่ข่อยก็คิดว่าส้วมมันคือสิซึมอยู่แล้วหั่นล่ะ
มันบ่ได้แค่ซึมเด้ ฝาส้วมแตกเลยล่ะ ส่งกลิ่นเหม็นจนไทเฮือนเขาเจ้าทนบ่ได้ สิกินข้าวก็กินบ่ได้ มีแต่สิฮาก นอนก็บ่ค่อยหลับอีก หายใจก็บ่ค่อยอิ่ม เกิดมลภาวะทางอากาศเป็นพิษบาดนี่ หนักสุดเลย คนป่วยติดเตียงอยู่หั่น ฮากแอะฮากแอ่น จนไทเฮือนเขาได้ส่งโรงพยาบาลพุ้น
ป๊าด มันปานนั่นบ่ท่านเปา
ตอนนี้เนี่ย โตตกเป็นผู้ต้องหา พยายามฆ่าเขาทางอ้อมเลยเด้ เดี๋ยวถ้าอีกจักหน่อย ผู้เสียหายกำลังย่างมาศาล สิได้ฮู้กันละบาดทีนี่ ว่าเขาสิเอาจั่งใดกับโต เขาสิแจ้งความต่อโต หรือเขาสิบ่เอาผิดโต ถ้าจักคราวก่อน
ท่านเปา ข้อยบ่เอาผิดเขาแล้ว
อ้าว เป็นหยังล่ะ
พ่อข้อยนอนติดเตียงอยู่หั่น บอกว่าบ่ต้องเอาผิด นั่นเด้ ได้ยินบ่บาดนี่ท่านเปา ปล่อยข้อยเถาะแม่ ข้อยหิวข้าว อยากเมือเฮือนแล้ว ก้อยไข่มดแดง อ่อมปลาไหล ต้มปลาไหลมันสิเบิดก่อน แฮ่งมีแต่ผู้กินโป่มๆ อยู่หั่น
อ้าว บาดนี่เป็นหยังอีก แต่กี้คือสิเอาผิดเขาสิเป็นสิตายแท้ บาดทีนี่อยู่ซื่อๆ ก็บ่เอาผิดเขา
มันเป็นจั่งซี้ท่านเปา เฒ่าพ่อลาวลุกย่างได้แล้ว
อ้าว ท่านเปาดีใจนำ เอา เอา ดีใจนำ หมอก็เก่งคักเนาะ ผู้ป่วยติดเตียงมาบักโดน กลับมาย่างได้เฉยเว้ย
บ่ได้เป็นนำหมอดอกท่านเปา
อ้าว แล้วเป็นนำหยังล่ะ ลาวคือลุกย่างได้
ย้อนลาวได้กลิ่นส้วมแตกนั่นล่ะท่านเปา
ฮะ กลิ่นส้วมแตก
แม่น ลาวฟ้าวลุกไปเข้าห้องน้ำ จนลาวลืมคาวว่าเจ้าของนอนป่วยติดเตียงแหม ต้องขอบคุณลาวซ้ำเด้ คันลาวบ่มาต่อยบักหุ่ง ลาวคือสิบ่เหยียบส้วมฝาแตก อีพ่อลาวก็คือสิบ่ลุกย่างได้ดอก
โอ้ย ห่าสูเอ้ย เว้าไปเว้ามาลุกย่างได้ย้อนส้วมแตกวะนี่แหม
ขอบคุณหลายๆ เด้ออ้าย บ่เป็นหยัง ปล่อยตัวข่อยได้แล้วบ่ท่านเปา ข่อยอยากเมือเฮือนล่ะนี่ แนวกินข่อยสิเบิดก่อน
เอา เอาเป็นว่าตกลงกันได้แล้วเนาะ ทั้งสองฝ่าย บ่มีไผเอาผิดไผ โอ้ย เนาะ ปิดศาล คดีส้วมแตก โอ้ย ท่านเปาละปวดหัวนำ คือสิกินข้าวบ่ลงละละมื้อแลงนี่